ระบบไฟฟ้าในบ้านเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่เลยทีเดียว เพราะมันจะส่งพลังงานให้กับทุกอย่างในบ้านทำงานได้อย่างราบรื่น โดยทั่วไประบบไฟที่ใช้ในบ้านเนี่ยมีอยู่ สอง ระบบครับ คือแบบ หนึ่ง เฟสและแบบ สาม เฟส ระบบไฟฟ้าแบบ หนึ่ง เฟสนะครับ เป็นแบบที่ใช้กันทั่วไป เพียงพอแล้วนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นแอร์ ตู้เย็น ส่วนข้อดีของระบบแบบ หนึ่ง เฟสเนี่ยคือค่าติดตั้งจะถูกกว่า เพราะว่าใช้สายไฟน้อยกว่านั่นเองครับการเดินสายไฟก็ง่ายไม่ซับซ้อน แต่ข้อเสียหลักๆเลยก็คือ ถ้าเรามีการใช้ไฟเยอะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องไฟตกบ้างครับ ต่อมาคือระบบไฟฟ้าแบบ สาม เฟส ซึ่งจะเหมาะกับบ้านที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ เช่นลิฟต์ หรืออาจจะเป็นกรณีที่เรามีธุรกิจเล็กๆในบ้านครับ ส่วนข้อดีของระบบแบบ สาม เฟสนะครับ มีการกระจายโหลดที่ดีกว่า แรงดันไฟเสถียรกว่า ทำให้ไฟไม่ตกง่ายครับแต่ว่าข้อเสียของระบบแบบ สาม เฟสเนี่ย คือค่าติดตั้งเนี่ยจะแพงกว่าแบบ หนึ่ง เฟสมากครับ การเดินสายก็จะมีความซับซ้อนกว่านะครับ จำเป็นมากที่ต้องใช้ช่างเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการติดตั้ง แน่นอนครับ เมื่อใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะ ค่าไฟก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังวางแผนในการติดตั้งระบบไฟในบ้าน อย่าลืมปรึกษาช่างไฟที่ไว้ใจได้นะครับ เขาจะได้ให้คำแนะนำเราอย่างมืออาชีพและตรงจุดที่สุดนั่นเองครับ ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท deccodesign ดอท คอม